สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตสระว่ายน้ำน้องหมากันนะ ดูแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลือแต่แบบว่า อ่า ข้างในนี้ยังไม่ได้ปูนะ นี่ เดี๋ยวเราให้ดู นี่วันนี้ก็สระว่ายน้ำน้องหมาลุงต๊อบก็ปูข้างในอ่า ปูข้างในแล้วนะคะ ไปส่วนหนึ่งเนาะ เหลือแต่ข้างหลังที่ยังไม่ได้ปูส่วนไอ้นี่ฝาปิดลุงต๊อบทำอุ้ยลุงต๊อบทำฝาปิดสวยจังเลยอ่ะไอ้ฝาปิดอะไรนะ ปิดอีปั๊มน้ำเนาะแล้วก็ปู ปู ขอบตรงนี้นะ แต่ยังไม่ได้ยาแนวก็เหลือ จะเหลือข้างหลังแล้วก็เหลือพื้นเนาะ ไปลองเปิดไอ้นี่ดูดิลองเปิดไอ้ ฝา ฝาปิดดิ อันนี้เป็นฝาปิดไอ้นั่นนะ ฝาปิดไอ้อุ้ยเครื่องปั๊มคุณลุงต๊อบทำแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นบานพับให้ด้วยแหละ ก็เปิดมามันก็เป็นเครื่องปั๊มน้ำเอ้ยไม่ใช่เครื่องปั๊มน้ำเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้ไอ้ที่ ที่ปั๊มน้ำที่กรองน้ำอ่ะของไอ้สระปลาอยู่ข้างในนะแล้วก็ลุงต๊อบก็ปูนี่ก็ปู อู้ถ้าปูข้างล่างนะก็กลายเป็นแบบว่า สระแบบ เป็นสระเป็นบ้านพูลวิลล่าเลยนะอันนี้ มีพูลวิลล่าของน้องหมา ข้างนอกก็กระเบื้องก็ปูอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็ มาวันก่อนลุงต๊อบไม่ได้มานะเพราะว่าฝนตก ก็ นี่แล้วก็ อันนี้ ฝนน่าจะไม่ตกนะแต่ลุงต๊อบคงแบบว่า ล้างพื้นให้สะอาดเชียว อ้าวแล้วเมื่อกี้เจ้าของบ้านเข้ามาเจ้าของบ้านเขาไปไหนแล้วเนี่ย ไหนไปดูสิ เจ้าของบ้านไปไหนกัน ไม่รู้เจ้าของบ้านหายไปไหน น็อกน็อกน็อกเจ้าของบ้านอยู่ที่ไหนจ๊ะ เจได้ จินใจ เจ้าของบ้านไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นนี่เป็นเป็นกระเบื้องแบบนี้มันหาอ่ะไม่ค่อยได้แล้วนะเพราะว่าที่เราไปเห็นนะมันจะเป็นแค่แบบว่า เป็นสีธรรมดาแต่มันจะไม่มีแบบว่าไอ้ที่เป็นดูเหมือนแบบเป็นแตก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 ข้างในละอันนี้มันเป็นประมาณแบบ กระเบื้องที่เราอ่าซื้อมา สระว่ายน้ำตอนนั้นเราทำสระเนาะก็ประมาณแบบว่าอ่า สิบกว่าปีอ่ะเพราะว่าตอนนี้ลูกเราก็อายุสิบเอ็ดแล้ว อันนี้ก็เป็นกระเบื้องที่เรา ซื้อมาทำสระว่ายน้ำข้างหน้าบ้านนะก็คือ ก่อนที่เราจะมีลูกลูกเราอายุสิบเอ็ดมันก็ต้องแสดงว่ากระเบื้องอันเนี้ยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยคือเราไปเห็นตอนนี้ก็คืออาจจะเป็นสีฟ้าสีอะไรแต่แบบว่าสีที่มันเป็นแบบว่า เป็นแบบเนี้ยที่เป็นแบบว่าดูเหมือนจะแบบ เป็นแตกๆข้างในเราไม่รู้ว่ามันยังจะมีหรือเปล่านะก็เป็น สระว่ายน้ำพูลวิลล่าของ น้องหมานะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าอัปเดต บ้านน้องหมาให้แล้วก็แบบลุงต๊อบก็ ทำซะสวยงามไปทั้งสวนตรงนู้น เป็นแบบว่า สีเอ่อสีเข้ากับ ตัวบ้านนะก็เข้ากับตัวบ้านเป็นระแนงเป็นทางเข้าเนาะให้น้องหมาตอนแบบว่า น้องหมาอยากจะ ออกมาที่สวนน้องหมาก็ออกมาปิดประตูก่อน ออกมาตรงรูนี้นะแล้วก็มีพัดลมที่สวนให้เขาแล้วก็ถ้าน้องหมาอยากจะเข้าไปบ้านในบ้าน ไปนอนชิวๆในบ้านหรือว่าตอนเย็นเราก็จะปิดตรงนี้นะให้น้องหมาออกมาลุงต๊อบก็ทำอ่ะที่ล็อกอย่างนี้ไว้ให้แล้วก็ทำไอ้ที่ล็อกตรงนู้นไว้ให้เนาะแล้วก็ทาสี ทาสีตรงนี้เลยแล้วก็ บ้านน้องหมาลุงต๊อบก็ บ้านน้องหมานี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นสำรวจดูความเรียบร้อยสิไม่ทำลายข้าวของอะไรไหม ไม่ได้ทำลายนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะทำลายไม่ได้เพราะว่า เป็นกระเบื้องแล้วก็ เป็นเหล็กทั้งนั้นก็คือว่าไม่สามารถทำลายอะไรได้ นอกจากทำลายไอ้พรมเช็ดเท้าที่แบบว่าเราถอยมาใหม่แต่ก็ เหมือนแบบว่า สภาพเหมือนแบบว่าสิบปีที่แล้วแต่นี่เราอยากให้เพื่อนๆดูสระ สระว่ายน้ำของน้องน้องหมาเราไปไหนมา เจไดไปไหนมาลูก ฮะไปไหนมาหนูไปไหนมา อันนี้ก็เป็นแบบว่าอัปเดตบ้านน้องหมาเราไม่รู้ part ที่เท่าไหร่แล้วเออจะ part ที่สี่สิบแล้วมั้งก็คือว่าแล้วก็ไม่ได้อัปเดตทุกวันนะอัปเดตเออเป็นบางวันเนาะเพราะว่าบางวันเราก็แบบว่า ออกไปทำธุระข้างนอกก็คือบางวันก็เอ่อมา ดูว่าลุงต๊อบทำไปถึงไหนแล้วแต่ส่วนมากก็เอ่อ อย่างวันนี้มาลุงต๊อบก็กลับไปแล้วก็เลยไม่ได้เห็นลุงต๊อบนะคะอันนี้ก็เป็นแบบว่า สระว่ายน้ำที่แบบว่า เป็นของน้องหมานะเราลงไปได้ไหมเดี๋ยวลองไปดูสิ อันนี้เราก็ลงมาอยู่ในสระว่ายน้ำของน้องหมานะ
มาเสต้องอันดับ
อันนี้มีคนมาแกล้งเราด้วย ใครเนี่ยใครอ่ะมาเดินผ่านเรามาแกล้งเราเนี่ยเดี๋ยว
ไม่แค่
นะใครเนี่ยมือใครเนี่ย มาอยู่ในสระอันนี้เป็นสระของหมา
ไม่เห็นเต่า
ไม่เห็นเต่าเต่าเต่าเขาไปอยู่ตรงอื่นแล้วเพราะว่าตรงนี้ เป็นบ้านของน้องหมา แล้วจะมานั่ง อะไรเนี่ยมองไม่เห็น ว่ามีคนแกล้งเรานะนอกจากว่า น้องหมาแกล้งเรานะเจนจินใจกับเจไดแกล้งเรานะก็มี ตัวแสบเนี่ยชอบมาแกล้งเรานะ เขาก็จะอ่ามาชอบมาแกล้งนะแต่คือไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่แต่ก็จะแบบมาฉบโฉบแฉบแฉบอันนี้ก็เป็นสระของน้องหมานะเราก็ลงมาได้นะแบบทำท่าแช่น้ำทำท่าแช่น้ำ คงแช่ไม่ได้นะได้แค่ไอ้ได้ได้แค่แบบจะนั่งลงเนี่ยมันก็นั่งได้นะ แต่ก็คือว่า มันคงต้องมีปลานะ คือว่าพอใส่พอเอาน้ำพอเอาปูเสร็จเนี่ยพอทำใส่ใส่น้ำแล้วเนี่ย เราก็กะจะเอาปลาพวกปลาหางนกยูงปลาตัวเล็กๆอะมาใส่อะนะ อะไรอะ ปลาตัวเล็กๆมาใส่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่น้องมันก็จะมีเอ่อ มียุงนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง เอาปลามาใส่ แล้วก็ให้ดูว่าเรายืนแล้วแบบสระมันประมาณนี้นะก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่า น้องหมาเขาเข้าไปในบ้านแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วเนาะเดี๋ยวแบบว่า เออเราต้องไปจัดการไอ้ตัวนี้ก่อน ตัว อยู่ข้างหลัง
Some berries outside?
คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะคะ